เพราะอะไรทำไมโชว์รูมของเราถึงคึกคักนะคะ เพราะของเรามีบริการที่ดีนะคะ โปรโมชั่นที่เจ๋งมากนะคะ แล้วเรามีการจัดโปรโมชั่นทุกอาทิตย์นะคะ แล้วที่สำคัญรถที่นี่ของเราคัดคุณภาพ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจกฤษดานะคะ สวัสดีค่ะกับโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์กับลูกเต๋าเซลล์กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ วันนี้นะคะ ลูกเต๋าจะพามาเดินชมโชว์รูมนะคะ บรรยากาศของโชว์รูมรถมือสอง บรรยากาศของโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรา มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้วันหยุด ลูกค้ามาเยอะแต่เช้าเลยนะคะ ให้ช่างกล้อง pan ดูนะคะ วันนี้ลูกค้ามา มาดูรถมาซื้อรถอ่า pan ไกลๆก่อนก็ได้น้องตูนนะคะ เพื่อให้เห็นว่านี่นะคะ ลูกค้าเรามาแบบ ตอนเช้านะคะ อันนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะคะ ที่ลูกค้ามาเมื่อเช้าก็มีเป็นรอบหนึ่งประมาณหลายเจ้าเลย เพราะอะไรทำไมโชว์รูมของเราถึงคึกคักนะคะ เพราะของเรามีบริการที่ดีนะคะ โปรโมชั่นที่เจ๋งมากนะคะ แล้วเรามีการจัดโปรโมชั่นทุกอาทิตย์นะคะ แล้วที่สำคัญรถที่นี่ของเราคัดคุณภาพ ทุกคันรถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ตั๊กมาเปล่า มาแล้ว มาแล้วน้องตั๊กมาแล้วอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเชิญพิธีกรคนสวยนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตั๊กนะคะ มาแล้ว
โอเคมาแล้วนะคะ ก็อันนี้คือน้องตั๊กนะคะ เซลล์ใหม่ขวัญใจเยาวชนของเรานะคะขวัญใจพวกชายฉกรรจ์
ค่ะ อ๋อน่ากลัว
<laughs> น่ากลัว น่ากลัวใช่ไหม เห็นน้องตั๊กเดินตั้งแต่ตรงนู้นเข้าไปอ้อมตรงนู้นนะคะ น้องตั๊กเดินไปหารถให้ลูกค้านะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ่ายรูปให้ลูกค้าใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าดู
โอ้โหเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
โชว์รูมเราใหญ่ไหม
ใหญ่ค่ะแต่
เท่าที่ตั๊ก เท่าที่ตั๊กเพิ่งมาอยู่
ก็ใหญ่มากค่ะ แต่ว่าถ้าได้เดินหารถให้ลูกค้าก็คือไม่เหนื่อยหายเหนื่อยนะคะ
นี่ตอนแรกมาน้ำหนักร้อยโล เดี๋ยวนี้เหลือห้าสิบกว่า เดินเหนื่อยเนาะ
<laughs>
ก็น้องตั๊กพูดไปก่อนเนี่ยวันนี้รอบที่สองแล้วที่ลูกค้ามาที่พี่พูดถึงลูกค้ามาโชว์รูมเราเยอะว่าทำไมถึงมาโชว์รูมเราเยอะขนาดนี้
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือว่าทางโชว์รูมของเรานะคะ เป็นสมาคมเต็นท์รถมือสองนะคะ ที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ มีรถให้ลูกค้าเลือกนะคะ ห้าร้อยถึงหกร้อยคันนะคะอ่าแล้ววันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะเป็นวันหยุดของลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ก็จะมีลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยมาดูรถหรือว่ามาจองรถที่โชว์รูมเราค่ะพี่เต๋า
ใช่ค่ะ เพราะโชว์รูมเรามีมาตรฐานนะคะ มีการดูแลที่ดีนะคะ
ใช่
มีการดูแลบริการหลังการขายที่ดี แล้วก็ที่สำคัญของเราจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าได้ เล่นโปรโมชั่นกันทุกอาทิตย์เลย
ใช่ค่ะ
นะ
ก็
ก็
มีลุ้นของรางวัลกันทุกอาทิตย์เลยนะคะ
ใช่แล้ว นี่เรามีการประกาศของรางวัลทุกอาทิตย์เลยนะ ลูกค้าท่านใดที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานะน้องตั๊กก็จะได้ของขวัญของกำนันอยู่บ้านเฉยๆก็
ค่ะ รอรับ
ไม่ต้อง ใช่แล้ว
รางวัลนะคะ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะส่งแชทเข้าไปหาให้ส่งที่อยู่มาเราจะส่งที่อยู่ส่งของไปให้นะคะ
เออ
ส่งเร็วส่งไวด้วยวันเดียวก็ได้ของแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันรถที่นี่ของเราอย่างที่น้องตั๊กบอกมีห้าร้อยกว่าคันถึงหกร้อยเลย
ค่ะ ค่ะ
เนาะมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ มีทั้งรถทำมาหากินนะคะรถตู้นะคะรถเก๋งเล็กๆรถทุกแนว
ใช่ค่ะ ไปจนถึงรถพรีเมียมเลยนะคะ
โอ้โหนะคะ
รถสปอร์ตเลยนะคะ
นี่เดี๋ยวแชร์ให้ดู
นี่นะคะแพนกล้องให้ดูเลยนะคะ
ด้านหน้า แพลนเลยอันนี้
อ่า
ด้านหน้าส่วนใหญ่จะเป็นรถพรีเมียม
ใช่ค่ะ
แต่ว่านี่มีแค่นิดเดียวนะอยู่ด้านหลังอีก่นะคะพรีเมียมของเราไปซ่อนไว้ด้านหลังอีกนะเราไม่อยากให้ลูกค้าดูรถพรีเมียมเยอะเพราะว่าจริงๆรถพรีเมียมอยู่ด้านหลังก็จะเป็นโซนรถพรีเมียมอยู่แล้วแต่เราเอามาโชว์แค่เบื้องหน้าก่อน
ใช ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะน้องตั๊กของเรานะคะมาตรการนะคะมาตรการของเราตามกฎกติกาเลยของสคบนะคะเราจะมีการติดป้ายหน้ารถทุกคันราคารถนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลได้ว่าคุณจะซื้อของแพงหรือว่าซื้อของไม่ได้มาตรฐานจากเรานะคะเพราะเรามีสคบมาตรวจสอบทุกอาทิตย์ฉะนั้นนะคะลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าการซื้อขายกับโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะลูกค้าจะโดนกดขี่จะโดนเขาเรียกว่าอะไรโดนเอาเปรียบหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่มีแน่นอน
อ่า ไม่มีแน่นอนนะคะ
นะ เพราะเรามีใบสคบนะคะราคาตรงทุกอย่างนะคะอยู่หน้ารถให้ลูกค้าดูเลยนะคะมันมีตั้งแต่ราคารถยี่ห้อรถนะคะปีสีเครื่องเกียร์ทุกอย่างเราจะลงระบุให้ชัดเจนหมดเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
อ่านคอมเมนต์บ้างนะคะ
น้องตั๊กพูดไปก่อนเดี๋ยว อ่านน้องตั๊กจะอ่านคอมเมนต์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่านน้องตั๊กอ่านคอมเมนต์ให้พี่เต๋าก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์สนองนะคะ สวัสดีครับ แชร์ให้แล้วนะ สองสาวดูทุกวันเลย ขอบคุณมากๆค่ะ
โอ้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ก็ ถ้าลูกค้าเป็นแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์จะรู้เลยนะคะว่าแค่แชร์ก็ได้ของรางวัลแล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะ ฉะนั้นช่วยกันแชร์นะคะแล้วก็ช่วยกันดูแลดูแลกันไปเนาะใครไม่ซื้อรถไม่เป็นไรวันนี้อาจจะยังไม่ซื้อพรุ่งนี้คุณอาจจะซื้อรถก็ได้นะคะ
ใช่
กดไลค์กดแชร์นะคะได้ของรางวัลด้วย
คุณธนากรนะคะ
อ่ะ
บอกว่าไปดวลปืนที่ไหนครับพี่เต๋า
ระยะห้าเมตรฉันว่าจะเล็งบ่ผ่าน <laughs> อ่ะนี่โอ้โหมาด้าสวยมากน้องตั๊ก
สวยมากค่ะ สีแบบ
จะบอกว่า
สีแบบสวยมากนะคะ
จะบอกว่ารถที่นี่ของเราไม่ต้องเน้นสีอะไรนะคะเรามีทุกสีนะคะมีทุกสีให้เลือกเนี่ยสีสันสดใสนะคะอย่าง Mazda คันนี้ราคาไม่แพงเลยน้องตั๊กตัวนี้เป็น Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ตัวนี้นะ
ค่ะ
จากราคา หกแสน กว่าเราจัดโปรโมชั่นเหลือเพียง ห้าแสน กลางๆนะมีใบสคบควบคุมลูกค้าไม่ต้องกังวลนะซื้อรถที่นี่นะคะได้รถมาตรฐานแล้วก็ได้ความเป็นมาตรฐานของโชว์รูมนะคะนี่นะคะมีสคบตรวจสอบคันนี้ เอ็ม จี สาม สวยงามมากสีเหลืองตัวท็อปตัวนี้มีหลังคาซันรูฟนะคะราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสั่งการด้วยเสียงตัวนี้หรูหรามากจะบอกว่า รถรถเอ่อ เอ็ม จี สาม เป็นรถที่ได้รถปีใหม่ได้รถตัวนิวนะคะได้รุ่นประหยัดแล้วก็ที่สำคัญได้ออปชั่นนะคะของเขา
ค่ะ
accessory ค่อนข้างที่จะเยอะ
เยอะมากๆนะคะสำหรับเอ็มจีอ่า
ใครเน้นออปชั่นราคาถูกก็ต้องเป็นตัวนี้นะน้องตั๊กสามแสนกว่าบาทเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเองเนาะพี่เต๋า
ใช่ แล้วก็ไม่อยากพูดถึงบ่อยๆนะไอ้เรื่องแบบเรื่องแบบดอกเบี้ยถูก
อ่า ค่ะ
จัดเต็มที่นี่ของเราได้ร้อยเกินร้อยเปอร์เซ็นต์นะร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวนะจัดการก่อนจัดการกับความสวยก่อนเดี๋ยวสู้น้องตั๊กไม่ได้นะไม่ต้องพูดเลยถึงเรื่องดอกเบี้ยที่ไหนให้ถูกเราถูกกว่ายอดกู้ที่ไหนกู้เต็มเราได้ล้นนะคะที่นี่นะคะจัดเกินจัดล้นจัดเกิน ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะลูกค้าจะจัดรถอะไรทักมานะไม่ต้องใช้เงินดาวอ่ะคันนี้นะคะมิซูแอททาสตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ขายดีเลยนะคะสำหรับโชว์รูมของเรานะคะเพราะว่าอะไรราคาถูกปีใหม่ไม่ใช้เงินผ่อนน้อยผ่อนสบายกระเป๋านะคะผ่อน
ค่ะ
สี่พัน กว่าบาทเออตัวนี้น่าเล่นอีโก้คาร์
ใช่
สำหรับสาวๆขับรถไปทำงานเนาะ
ใช่ ไปทำงานเออ
ไปห้อยโหนรถเมล์ทำงานโอ้โหวันหนึ่งกี่บาทตั๊ก
ใช่ เนาะ แต่งหน้ามาแล้วมาโหนรถเมล์อย่างเงี้ยเหรอคะ <chuckles>
ผมปิว <laughs> ใช่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาคุณนั่งรถเมล์ไปกลับวันหนึ่งไปสมมุติว่าวันหนึ่งอ่ะไปไปร้อยกลับร้อยก็เป็นสองร้อยแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
สองร้อยเสียเปล่านะคะแถมเสี่ยงโควิดด้วยซื้อรถนะคะอีโก้คาร์ผ่อนเดือนละ สี่พัน กว่าบาทคำนวณได้เลยสิบสองปีหนึ่งอ่ะสิบสองเดือนนะคะเดือนหนึ่งเท่าไหร่สามสิบเอ็ดวันนะคะถ้าคุณทำงานไม่ถึงสามสิบเอ็ดวันอ่ะสี่อาทิตย์คุณหยุดนะคะลดลงไปคุณแทบจะเหมือนพอๆกับผ่อนเลย
ใช่ค่ะ
ขับ นั่งรถเมล์บางทีโอ้โหขึ้นรถเมล์ไม่ทันฉันขึ้นรถเมล์ไม่ทันฉันต้องนั่งแท็กซี่
อืม ใช่
แท็กซี่ก็เปลืองอีกทีเนี้ยบางคนก็กลัวโควงโควิดไม่อยากนั่งรถเมล์ขึ้นแท็กซี่ยิ่งเปลืองกว่าเดิมอีกนะคะไปกลับก็ต้องมีร่วมสามร้อยนะถ้าที่ทำงานอยู่ไกลๆเนาะฉะนั้นกฤษฎากู๊ดคาร์มีรถให้เลือกรถราคาถูกๆผ่อนเบาๆนะคะน้องตั๊ก
ค่ะพี่เต๋า
แนะนำเลยว่าของเรานี่เน้นคุณภาพทุกคัน อันนี้มาเจอแบบแนวใหญ่ๆหน่อยครอบครัว
เป็นรถครอบครัวเนาะเป็นรถ เอส ยู วี นะคะ กับ Fortuner เนาะ
ใช่
อืม สวยมากใช่ค่ะ
Toyota Fortuner จากราคาหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นบาท ตอนนี้จัดโปรโมชั่นเหลือเพียงหนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นบาทนะคะ อันนี้ถูกๆมากเลยนะแต่บอกเลยว่าถ้าราคานี้นะคะ ลูกค้าไปซื้อแบบที่อื่นไม่ได้ตัวท็อปนะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยตัวท็อปสุดเลยนะคะ ของ Toyota Fortuner นะคะ เป็นแนวครอบครัวเนาะ อ่ะลูกค้าค่ะใครสนใจแล้วก็อยากได้ คุณณัชชา คุณณัชชาบอกว่า เอ็ม จี สีเหลืองโดดเด่นมากใช่ค่ะ ตอนนี้มีสีเหลืองกับสีแดงนะคะ คุณณัชชางามสกุลนะ คุณซาริฟาบอกว่าสวยทุกคันเลยใช่แล้ว ใครเน้นครอบครัวก็เล่นรถครอบครัวเนาะรถครอบครัวก็ดีอย่างหนึ่งคือ ไปกันได้หลาย ๆ คน
ใช่ค่ะ
เนาะไปเที่ยวไปต่างจังหวัดนะคะ ก็ยุคโควิดแบบนี้อย่างไม่อยากจะบอกว่า มัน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 อาจจะเลวร้ายนะคะ แต่เราก็หาวิธีป้องกัน
ใช่
เนาะเราหาวิธีป้องกัน เราไม่ต้องไป ห้อยโหนรถเมล์เราซื้อรถคันหนึ่งผ่อนเดือนละสี่พันกว่าบาทนะ ครอบครัวไปด้วยกันไปสี่ห้าคนได้นะคะอ่ะช่วยช่วยเพื่อนส่งเพื่อนส่งอะไรไปยุคนี้เราต้องประหยัดด้วยเนาะอ่ะมาเจอรถครอบครัวด้วยอีกแนวหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้ก่อน
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ Ford Everest ก่อน คันนี้ Ford Everest ตัวนี้ก็รุ่นท็อปเครื่อง สองจุดสอง ตัวนี้ออปชั่นโคตรเยอะเลย ใครจะเล่นรถครอบครัวที่รองมาจาก Toyota Fortuner เน้นว่าราคาถูกได้ปีใหม่นะคะ ต้องเป็น Ford Everest ทำไมต้องเป็น Ford Everest หนึ่งนะคะ เขาด้วยความแกร่งนะคะ เขาได้ความแกร่งแล้วที่สำคัญ ไม่เน้นแบรนด์แต่เน้นออปชั่นก็ต้องเป็น Ford Everest ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเอาไปแต่งกระจังหน้าสวยๆ ตัว Ford ตัวใหญ่ๆ หรือว่าเป็น Mustang ได้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ โอ้โห เบาๆมากแปดแสนกว่าบาทแปดแสนกว่าบาท แต่คุณได้รถหรู full option นะคะ ตัวนี้ปุ่มสตาร์ทนะคะ มีเอ่อออปชั่นเต็มซันรูฟมีครบทุกอย่างนะ ตัวนี้แถมที่สำคัญนะคะ Ford นะคะเขาแข็งแรงมาก ลูกค้าขับไปต่างจังหวัดนะคะ ขับแบบความปลอดภัยสูงอะ
ค่ะ
เนาะ
ก็คือคุ้มมากๆเลยกับราคาแปดแสนกว่าบาท
ใช่แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันดอกเบี้ย
ใช่
สองบาทกว่า
ค่ะ
ดอกเบี้ยที่ไหนถูกเราถูกกว่า เออ บอกแค่นั้น เขาบอกว่าได้ สองจุดเจ็ดเก้า เราเอาไป สองจุดหกเก้า เขาบอกว่าได้ สองจุดห้า เราไป หนึ่งจุดเก้าเก้า เออ เอาไปถูกกว่าเพื่อนเลยนะคะ ใครอยากได้ดอกเบี้ยแบบไหนนะคะ มาคุยกัน เนาะ อ่ะฮุนได เอ็ม พี วี รถครอบครัวเกินเจ็ดที่นั่งก็คือ สิบเอ็ด ที่นั่งก็เล่นฮุนไดไปนะคะ ไปกันหลายๆคนครอบครัวใหญ่นะคะ มีญาติพี่น้อง คนป่วย คนแก่หรือว่าเอ่อคนชราเล่นอย่างนี้ได้เพราะว่าประตูสไลด์สองข้าง
ใช่ค่ะ
นะอย่างดีเลยนะตัวนี้บอกเลยว่าฮุนไดนะโคตรถูกเลย นะ ตักพูดเยอะไปหน่อยนะ ตัวนี้ราคาแปดแสนกว่าเองนะฮุนได เบาๆนะ
เบาๆค่ะ
ถูกใจยกให้ฟรีใช่ป่ะ
อ่า ใช่ค่ะ
<laughs>
เก็บเงินกับพี่เต๋านะคะ
เก็บเงินกับพี่เต๋านะเอาฮุนไดแล้วมี
<laughs> อ่า
ฮุนไดมีเยอะนะฮุนได
ฮุนไดเรามีเยอะค่ะ
เออฮุนไดมีทั้งหมดสามคัน
อ่ามีให้เลือกสามคันเลยนะคะ
ใช่ หรือว่าใครชอบแนวยุโรปมาทางนี้น้องตั๊กสีน้ำตาล
ค่ะ
น้ำตาลเข้ม สีโค้กสดใสนะคะ ตัวนี้โฟกราคาเบาๆมาก เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้บอกเลยว่าออปชั่นเยอะมาก แล้วที่สำคัญนะคะ โฟกนะคะ เป็นโฟกธนบุรีตัวนี้ประหยัดเงินด้วย แล้วก็ค่าซ่อมบำรุงก็ถูก maintenance ถูกนะคะ
ใช่ค่ะอืม
ฉะนั้นใครที่เน้นออปชั่น เน้นความแข็งแรงนะคะ เน้นระบบ safety ก็
ใช
เล่นเป็นโฟกได้
่
โอ้ยรถเยอะจริงๆนะ อยากจะพาไปตะลอนทัวร์นู่นเลย
เยอะมากๆค่ะพี่เต๋า ตรงนู้นก็ใช่ของเราหมดเลยนะคะ
ของเราหมดเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมที่หลังคงหลังคานะคะนี่ป้ายที่กำลังขึ้นอยู่นะคะ
ใช่
ตอนนี้กำลังขอให้เป็นกฤษฎาอยู่แต่ว่ารอนิดนึงนะคะ พอดีบอสเขายังติดงานอยู่ก็เลยยังไม่คุยไปขอได้เนี่ย ป้ายกฤษฎาใหญ่ ๆ เลยนะ บอกเลยว่าเราอลังการมาก
อลังการค่ะ
ใช่เอามาดูรถราคาแสนกว่าบาทกัน
อ่ะ
นี่เลยนะคะ แสนกว่าบาทก็จะมีโตโยต้าอันติดหน้าหมูพวกนี้แหละลูกค้าเหมาไปสามคันก็ได้ค่ะ เหมาหมดเลยได้เลยนะคะสามคันนี้นะคะ
<laughs>
แต่เรามีไม่ใช่มีแค่สามคันนะคะโตโยต้าหน้าหมูมีทุกสีเลย สีเทาสีบรอนซ์เงินสีดำนะคะ ตัวนี้สีทองราคาเอาไปเท่ากันหมดเลยแสนสามหมื่นเก้าพันบาท เนี่ยซื้อไป
ถูกมากๆเลยนะคะใช่
ทีเดียวเลย นะ อันนี้โซนสีทอง
ฝั่งนี้ก็จะเป็น <laughs>
มาโซนสีขาวบ้าง พื้นที่สีขาว อันนี้เป็นพื้นที่สีขาวนะคะ ก็จะมีพวกอัลติสนะคะ ตัวนี้อัลติสรุ่นใหม่ตัวนี้ราคาแค่สามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท จัดเต็มฟรีดาวน์จัดล้นดอกเบี้ยถูกเอาไปเลย
ค่ะ ต่อมาก็
แล้วก็
Vios นะคะใช
วีออสใสๆเก๋ๆน่ารักเนาะ
่ ไม่แพงนะคะอยู่ที่สามแสนต้นๆเท่านั้นเองนะคะ
ใช่แล้ว ตัวนี้จัดได้เต็มจัดได้ล้นฟรีดาวน์เหมือนกันดอกเบี้ยถูกเหมือนกันนะคะ
อ่า ใช่ค่ะส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Mazda นะคะ
อ่ะมาด้านี่ ตัวนี้
ราคาน่ารักมากๆเลยนะคะ
ใช่มาด้าขับดีไหมคะ
อ่า ขับดีค่ะส่วนตัวใช้อยู่ขับดีมากค่ะส่วนตัวใช้
ค่ะ <laughs>
Mazda เหมือนกันนะคะ
ส่วนตัวใช้มาด้าก็เป็นรุ่นนี้ด้วยนะคะ
ใช่ รุ่นนี้ด้วย
ยิ่งเป็นสี่ประตูนั่งสบายกว้างด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
น้องตั๊กเนาะมาสด้าใช้ดีขับดี ทรงสปอร์ตนะคะ เหมาะสำหรับสาวเท่ๆ เก๋ๆนะคะ ไปเที่ยวไปต่างจังหวัดได้นั่งสบายไปกันหลายๆคนได้อ่ะย้อนกลับมาตรงเอ่อข้างหลังบ้างเนี่ย
ก็จะเป็นรถเอ่อ เอส ยู วี นะคะรถบ้านเนาะ
ใช่แล้ว Fortuner เยอะเลยนะ
เยอะมากๆค่ะมีให้เลือกนะคะ
สีดำ สีเทา สีขาวนะคะ มีเยอะมากนะคะซิกมาโฟโฟวิวไม่โฟมีครบหมดเลย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อ่ะมาตัวนี้หน่อย ตัวนี้บอกเลยว่าถูกมาก สี่ แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มิตซูปาเจโร่ตัวนี้เครื่อง สามพัน นะคะ มาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์รุ่นนี้รุ่นท็อปนะคะ ของเครื่อง สามพัน ตัวเนี้ยเน้นนะคะ เน้นครอบครัวนะคะ แล้วก็เน้นไปกันหลายๆคน แล้วก็เน้นใครที่ชอบสายมิตซูนะคะ ตัวนี้
ค่ะ
ขับไปที่ไหนคนรู้เลยนะคะ เพราะเป็นโลโก้สีแดงๆอย่างเงี้ย อืม สบายตา นะ แล้วก็นี่อีกคันหนึ่ง Fortuner นะคะตัวนี้
Fortuner นะคะ มีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่สีดำ สีเทาเลือกได้เลยค่ะ
อ่า
ลูกค้า
ค่ะ
อ่ะ มาเจอคันนี้ พรีเมียมเหมือนกัน
ค่ะ
แต่แอบมาเก็บไว้ข้างในนะคะ เพราะว่าเจ้านายแบบว่า เออห่วงนิดนึงคันนี้นะคะ เป็น ฮุนไดวีลอตเตอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นสามประตูนะคะ เปิดได้ประตูหน้าข้าง แล้วก็ข้างหลังอย่างเดียวนะคะ สามประตู อันนี้ไม่เหมือนใคร ใครซื้อไปไม่เหมือนคนอื่นแน่นอนนะ ใครสนใจรถคันไหนน้องตั๊กบอกเบอร์ไว้หน่อย
ถ้าใครดูไลฟ์สดของเราตอนนี้นะคะ แล้วก็สนใจคันไหนนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ พี่เต๋าที่หมายเลข ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สามค่ะ
อ่ะแล้วก็เบอร์พี่เต๋านะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ใครฟังไม่ทันย้ำอีกนะคะ เบอร์น้องตั๊ก ศูนย์ แปด สาม สอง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 ศูนย์
สอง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 ศูนย์สาม
สาม แล้วก็เบอร์พี่เต๋า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะคะ อ่ะ น้องตูน แพนคันที่น้องตูนยืนพิงให้หน่อย คันนี้ก็
คันนี้ก็
เป็นพระเอกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ
นะ ตัวนี้ Subaru เอ็กซ์
ใช
วี นะคะ เครื่อง
่
สองพัน นะคะ ตัวนี้เป็น เอส ยู วี เหมือนกันนะคะ คันนี้นะคะ สีเทารถสวยราคาไม่แพงนะ ใครหาอยู่นะคะ แบบว่าสไตล์แบบเท่ๆนะคะ เล่นตัวนี้ได้เลย
ใช่แนะนำเลยนะคะ
อ่า
ซูบารุ
เป็น เอส ยู วีเอ่อ
ใช
มิ่นิ ไม่ ไม่ใหญ่มาก ไม่กว้างมาก กระทัดรัดนะคะ ก็เล่นได้ตัวนี้ ราคาไม่แพง จัดเต็มฟรีดาวน์จัดได้หมดอะรถที่นี่จัดเต็มได้หมดนะ ขอแค่ลูกค้าบอกเรามาว่าอยากได้คันไหนจัดเต็ม
ใช่
แล้วก็นี่ เอ็ม จี สีแดง เมื่อกี้ เอ็ม จี สีเหลือง ตัวนี้ เอ็ม จี สีแดง นี่ก็ตัวท็อปเหมือนกันนะคะ มีสลูปสวยเลย น้องตูนเราจะไปทางไหนต่อ
ออปชั่นเต็มนะคะ <laughs>
นะ เรายังมีรถ
บอกเลยว่าเต็นท์ใหญ่มากนะคะ
อีโก้คาร์อีกเยอะแยะเลยนะคะ ลูกค้าไม่ว่าเป็นเป็นจะเป็นซูซูกิสวิฟซูซูกิเซียสนะคะซูซูกิเซเลริโอนะคะมาสด้าสองมาสด้าสามมีหมดทุกรุ่นนะคะ หรือว่าเป็นมิลาดแอททาดนะคะ รถอีโก้คาร์เนาะรถซิตี้คาร์ก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโตโยต้ายาริสโตโยต้าอัลติสนะคะวีออส
ค่ะ ใช
พี่อูดนะคะ แล้วก็เชฟก็จะมีพวกเชฟคูดมีทุกรุ่นจริงๆนะน้องตั๊ก
มีเยอะมากๆค่ะ ถ้าสนใจรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ
ค่ะ อ่ะ
อ่า
นะแล้วเราจะไปทางนี้กันเพื่อที่จะเดินออกไปข้างหน้า วันนี้เราเดินเดี๋ยวอนาคตเจ้านายคงจะมีรถโฟล์กอล์ฟให้เรา
ใช่ไหมคะ จะได้ไม่ต้องเดินนะคะ
ใช่ค่ะ
จะแบบ
แล้วแล้วเราจะมีเอ็กซ์
อ่า
วัน นะ เอ็กซ์ วันน่ะจะมีสีขาว
ค่ะ
มี บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน มีสีขาว สีส้มนะคะ แล้วก็สีดำนะคะ รถพรีเมียมจะอยู่ด้านหลังนี่ก็มี นี่พรีเมียมด้านหลังเลยนะ แล้วก็คันนี้อย่างสวยอย่างหรูนะคะ ตัวนี้จะเป็น C นะคะ ตัวนี้ C สองห้าศูนย์ คันนี้ถูกกว่าที่อื่น ถูกกว่าเยอะเลยนะคะ คันนี้สวยมากนะคะ คันนี้สเปคแบบว่าใครที่กำลังมองหารถแบบว่า E Coupe อะ
ใช่
ตัวเนี้ย
อืม
ตัวนี้น่าเล่นมากผู้หญิงนะคะ น่าใช้ อ่าสี่ประตูทางนี้ก็มีนะคะ แล้วก็ตัวนี้ เอ็กซ์ วัน เอ้ย เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ ห้า คันนี้ขายไปแล้วเมื่อวานน้องตั๊กจองมาแล้วหนึ่งแสนบาทนะคะ
ค่ะ
คันนี้มีเจ้าของแล้วนะคะ
มีเจ้าของแล้วนะคะอ่า
ต้องขออภัยด้วย คันนี้มีเจ้าของแล้วหล่อๆอย่างนี้นะคะ มีเจ้าของเจ้าของใหม่ก็หล่อด้วย เจ้าของเก่าก็หล่อด้วยนะคะ
จริงไหมคะ <chuckles>
รถเรา
อ่ะ ข้างหน้าก็
ทุก ใช่
จะมีรถตู้คือเต็นท์ใหญ่มากๆนะคะ
ใช่แล้วน้องตั๊กแล้วก็นี่
เดินไม่ทั่วถึงเลยนะคะ
เอ็มจี เข้ามาใหม่
อ่า
สีเหลืองอีกคัน
อันนี้ก็เอ็มจีสีเหลืองอีกหนึ่งคันนะคะ ที่เข้ามาใหม่เนาะ
อ่าใช่แล้วก็มีรถเข้ามาใหม่คันหนึ่งนะ
อ่ะ
ตัวนี้นะคะ Civic เอฟ เค นี่หรูหรามาก
ตัวนี้เลยใช่ไหมคะแต่งหล่อมากๆนะคะ
ใช่แล้วขวัญใจวัยรุ่น ขวัญใจวัยรุ่นนะคะ ลูกค้ารอติดตามได้ตอนนี้ลงโฆษณาไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ลูกค้ารอติดตามว่าราคาเราจะตั้งเท่าไหร่แต่ถูกกว่าที่อื่นแน่นอน เอฟ เค สีดำนะคะ ตัวนี้ดุดันมากนะคะ แล้วก็รถสวยด้วยนะคะ เจ้าของมือเดียวคันนี้ นี่ใครกำลังมองหาอยู่นะ กดติดตามไว้คันนี้กำลังขายโฆษณา
ใช่ค่ะ
กำลังจะ on air เร็วๆนี้นะ ใครกำลังมองหา Honda รุ่นนี้อยู่นะคะ Civic เอฟ เค ตัวนี้อยู่นะคะ จองไว้ก่อนก็ได้จองกับน้องตั๊กก็ได้จองกับเต่าก็ได้นะคะ
ใช่
จองกับใครก็ได้ที่นี่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์เราไม่มีการแบ่งแยก ชอบเซลล์คนไหนจองกับเซลล์คนนั้นนะคะ แต่ได้เงื่อนไขเหมือนกัน ดอกเบี้ย
ดอกเบี้ยถูกเหมือนกันด้วยนะคะใช
ถูกเหมือนกัน จัดเต็มเหมือนกันจัดล้นเหมือนกัน่นะคะ ฉะนั้นใครสนใจรถยนต์มือสองนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้กฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะอ่ะ เราจะไปปิดตรงไหนโอ้ยโอ้โห
เหนื่อยไหมคะ
นิดนึงค่ะ
เหนื่อยไหมคะพี่เต๋า
นิดนึงอ่ะ น้องตั๊กเหมือนหายใจไม่ออกเลยตอนที่ใส่แมสนี่แหละ
รถเยอะจังค่ะ ใช่ค่ะ เต็นท์เราใหญ่มากๆเลย มีรถให้เลือกตั้งห้าร้อยหกร้อยคันนะคะ
อุ้ยคนกำลังดู คนกำลังเข้ามาดูว่า
อ่า
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเรายืนอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ ท่ามกลาง
อ่า
เรารักทั้งสองเลยอะนะ อยากได้ทั้งสองเลย
สวยมากๆเลยนะคะ
อ่ะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ คุณเอ่อสุขชาตินะคะ เอฟ ซี ครับ คุณนุ้ย คุณนินา สวัสดีค่ะ คุณนุ้ยรถเยอะจัง ใช่ค่ะ รถก็เยอะ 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 รถก็เยอะนะ <laughs> ลูกค้าอยากได้ ลูกค้าอยากได้เอ่อส่วนลดเท่าไหร่ ลูกค้าอยากได้เอ่อรุ่นไหน ลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ อยากจัดเต็มเท่าไหร่นะคะ ลูกค้าที่นี่ที่เดียวกฤษฎากู๊ดคาร์ของเราทำให้ลูกค้าได้ตามเงื่อนไขทุกประการนะอ่ะสองคันนี้นะคะ เลือกได้ คันนี้จะบอกว่าราคาลดลงมาประมาณ แปดหมื่น เลยนะ
ค่ะ
คันนี้ถูกมากๆเลยนะ เหลือล้านกว่านะคะ เหลือล้านสามแสนกว่าบาทนะคะ จากหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาทนะคะ กดกดไปดูในเพจ เต๋าบอกเลยถูกมา แปดหมื่นอ่ะ คันนี้นะคะ ใครอยากได้ Honda Accord Hybrid ตัวนี้ รถสวยมือเดียวรถบ้าน แล้วก็ จี ที อาร์ นะคะ จี ที อาร์ นะคะ ตัวนี้ตอนแรกเจ้านายไม่อยากขายหรอก เพราะว่าอยากเก็บไว้ อยากเก็บไว้ แต่ด้วยความที่ว่ามีลูกค้ามาขอซื้อขอดูเจ้านายก็เลยตั้งราคาไปเลย ตัวนี้ราคาถูกกว่าที่อื่นมากๆ ถูกกว่ามากๆ แล้วก็ในเว็บไซต์มีคันนี้คันเดียวที่ถูกกว่าทุกคันเลยนะคะ แล้วก็รถของเราสเปคตัวนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดอยากได้หารถ จี ที อาร์ อยู่นะคะ แต่ไม่มีเวลาเดี๋ยวขับไปให้ดูถึงบ้าน
ใช่ค่ะ
นะ
ให้ดูถึงหน้าบ้านเลยอ่าใช่แล้วนะคะ
เดี๋ยวฟาสไปหาถึงบ้านเลย เนาะ อ่ะ
มี
ลูกค้าค่ะ
คอมเมนต์นะคะ คุณอธิวัฒน์นะคะ ถามว่าร้านอยู่ตรงไหนครับ
ค่ะ
โชว์รูมกฤษฎาของเรานะคะ ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะคะบางแคกรุงเทพนะคะ
ค่ะ ค่ะ มายากไหมคะ ต้องมายังไงเอ่ย
ไม่ยากเลยค่ะ ถ้ามาจากฝั่งพระรามสองก็มุ่งหน้ามาตามเส้นกาญจนาภิเษกเลยแล้วก็จะเจอศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ
ค่ะ
ตรงมาอีกนิดนึงก็จะเจอกฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ
อ่า
สังเกตนะคะ จะมีคอกพิทอยู่ด้านข้างค่ะ
จ้ะของเราจะมีรถตู้รถกระบะจอ่ดอยู่ข้างหน้านะคะรถแท็กซี่รถทำมาหากินเนาะส่วนรถพรีเมียมรถเก๋งเราจะอยู่ข้างใน
หรือว่าใช ใช่ค่ะ
เข้ามาโดนแน่นอนลูกค้า เข้ามาโดนแน่นอนได้เป็นเจ้าของ
ต้องได้กลับบ้านไปหนึ่งคันแน่นอนนะคะ
นะไม่ได้รถก็ได้เซลล์แน่นอนนะคะ
อ่า <laughs>
<laughs> ก็ถ้ามาจากพระรามสองนะถ้ามาจากทางฝั่งบางบัวทองเนาะทางฝั่งบางบัวทองทางฝั่งตลิ่งชันนะคะ
ค่ะ
ลูกค้ามุ่งหน้าเข้าบางแคนะคะ เจอเดอะมอลล์บางแคอยู่ซ้ายมือไม่ต้องเข้านะคะ ขึ้นสะพานข้ามแยกเพชรเกษม ลงจากสะพานออกคู่ขนานนะคะ ตรงมาเรื่อยๆเจอศูนย์โตโยต้าลูกค้าชิดขวายูเทิร์นลงมานะคะ ชิดซ้ายเข้าเต็นท์ได้เลยนะคะ อยู่ติดกับร้านยางคอกพิทมาไม่ถูกนะคะลูกค้าปักหมุดที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ตามชื่อในเพจนะคะ มาถูกแน่นอนค่ะ ความสุขจงบังเกิดดอกเบี้ยมือสองตอนนี้เท่าไหร่คะดอกเบี้ยมือสองตอนนี้เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า ค่ะ รถ สองพันสิบห้า ขึ้นไปนะคะ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ยถูกกว่านั้นนะคะ โทรมาคุยนะคะ เป็นเงื่อนไขพิเศษสำหรับโชว์รูมกฤษดาที่จัดให้ลูกค้าไม่มีที่ไหนได้นะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นก่อนเลยที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะอ่ะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากนะคะ ที่ดูไลฟ์สดของเราโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ของเราอยากมอบแต่สิ่งดีๆให้ลูกค้านะคะ รถคัดคุณภาพนะคะ เงื่อนไขดีๆนะคะ โปรโมชั่นดีๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญบริการที่ดีๆจากโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ สำหรับนะคะใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะติดต่ออยากจะซื้อรุ่นไหนนะคะ ก็อยากปรึกษานะคะ ก็โทรหาน้องตั๊ก ศูนย์แปดสาม
ค่ะ สอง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 ศูนย์สาม
สอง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 ศูนย์สาม นะคะ แล้วก็ลูกเต๋า ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งห้าห้า ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ หรือทักเพจหาแอดมินนะคะ แล้วก็ เรายังมีช่องโซเชียลมีเดียนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Instagram Twitter นะคะ TikTok นะคะ เพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ หรือ ไลน์ แอดกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกช่องทางของโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ลูกค้าสามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด ติดตามได้เลยเนาะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ เต๋าแล้วก็น้องตั๊กนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทีมงานกฤษฎากู๊ดคาร์ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ